ในยามที่ลมพายุชีวิตพัดแรง จนใจเราไหววอนเหมือนใบไม้ ต้องระลึกเสมอว่าไม่มีภัยร้อนใหญ่จะคงอยู่ตลอดไป ดุจเดียวกับสุริยันจันทราที่หมุนเวียนเปลี่ยนผันไปตามกาล โบราณว่าไว้ เมื่อฟ้าเปิด เมฆฝนย่อมคล้อยห่าง จงใช้ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เป็นเสมือนร่มคันใหญ่ที่บังแดดฝนให้เรา จงฝึกจิตให้มั่นคง ดุจดังขุนเขาที่ยืนตระหง่าน ไม่สะทกสะท้านต่อแรงลม เพราะเมื่อใจเราเข้มแข็งแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ก็ล้วนเป็นแค่บททดสอบที่เราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอเพียงอย่าหวั่นไหวไปตามกระแสลมแห่งความทุกข์ระทม ชะตาชีวิตเราอยู่ในมือเรา มิใช่ลมที่พัดพาไป จงจำไว้ว่าทุกครั้งที่ล้ม เราจะแข็งแกร่งขึ้น และทุกครั้งที่ผ่านพ้นเรื่องร้าย ใจเราจะเบาขึ้น เหมือนนกที่โบยบินสู่ฟ้ากว้างอย่างเป็นอิสระ พึงดำรงตนด้วยสติและปัญญา ชีวิตเปรียบดังเรือน้อยในมหาสมุทร มีขึ้น มีลง แต่ที่สุดท้าย หากเรามั่นคงดั่งสมอเรือ ย่อมถึงฝั่งอย่างปลอดภัย